แนะนำตัว
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมฉลามดำศูนย์กีฬานาไม้ไผ่ครับ
อืมไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ซ้อมมา 20 วันครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์ครับ
อืมมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีสายฟ้าน้อย มีนองทรัพย์ ก็มีพี่ๆในค่ายครับ
ก็พวกในค่ายช่วยกันเนาะ ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ 20 ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูง 167 ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณ 59 60 ครับ
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับหมาเฮง
ครับ
เข้าเข้าเวรแทนเนาะ
ใช่ครับ
เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
อันนี้เป็นไฟต์แรกเลย แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ศึกษา
อ๋อทันศึกษาด้วย เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
ก็เตะขาต่อยหมัดครับ
อืมแล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็เดินเบียดไง
ก็เดินไปเรื่อยเนาะ คือเพราะหนึ่งเขามาแทนใช่ไหมแล้วดูเขาจะใหญ่กว่าเราด้วย
ใช่ครับ
มีปัญหาอะไรไหมถ้าเจออย่างนี้
ไม่ครับไม่
อืมก็คือสบายๆนะ อืม แล้วอย่างเมื่อเช้านี้เรามาน้ำหนักเป็นไง
ก็มา 132.6 ครับ
ก็คือมาขาดไปนิดนึง
เกินจุด
เออมาเกินไปนิดนึงแต่ก็ไม่มีปัญหา
ครับ ไม่มีครับ
สบายสบายอืม
ดังๆนิดนึงฉลามดำดังๆนิดนึง
แล้ว แล้วอย่างเราต่อยไฟต์สุดท้ายนี้ต่อยไว้ที่ไหน
ต่อยไว้ที่ช่องสามครับ
ช่องสามวันนั้นเจอใครไว้
เจอแสนเอกครับ
เป็นไงบ้าง
ก็แพ้คะแนนครับ
แพ้เข้ามา วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
อืม แล้ววันนี้ต่อยร้อย
ก็ต่อยน้ำหนักปล่อยเลยครับวันนี้
ปล่อยๆเลย เพราะว่าเขามาแทนเนาะ
ใช่ครับ
พอต่อยวันนั้นเสร็จที่ช่องสามแล้วเราก็หยุดยาวเลยปะ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อืมทั้งไม่แล้วเราหยุดไปทั้งหมดกี่เดือน
ไม่ได้ยินเสียงพี่เลย
จำไม่ได้
โควิดนี่สี่ห้าเดือนได้ไหมหรือเกิน
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึง
ครับ
อืม แต่เราก็ซ้อมอยู่
ซ้อมอยู่
คือไม่ได้ปล่อยไม่ได้ออกไปไหน
ใช่ครับ
อืมอ่ะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
คนนครศรีธรรมราชครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากแฟนคลับ แล้วก็พี่น้องชาวนครศรีธรรมราชช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่แน่นอนนะครับผมขอบคุณมากน้องชาย
ครับ